สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงชาวราศีตุลหรือว่าผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีตุลในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีตุลก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กันยายนถึง 21 ตุลาคมนะคะสำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่างค่ะ การทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางค่ะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วยังไงแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัว และสามารถติดต่อลูกตาลได้ที่ Line Official Account Line @tarotbyluktan เลยนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ เดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ชาวราศีตุลจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะไพ่ตรงกลางของคุณคือ The Hermit ค่ะ The Chariot Queen of Swords นะคะ Queen of Wands Nine of Wands ค่ะ Six of Swords นะคะ Six of Cups Death แล้วก็ Ace of Swords ใบสรุปสุดท้ายของคุณเป็น Nine of Cups ค่ะ ลูกตาลมองว่าเดือนนี้ค่ะ ชาวราศีตุลมีโอกาสที่จะเคลียร์เรื่องเก่านะคะ ตัดจบเคลียร์ปัญหานะคะ กลับมาโฟกัสที่ตัวเองมากขึ้น แล้วก็มีโอกาสในการเป็นผู้นำนะคะ แก้ไขปัญหาทุกอย่างด้วยสติปัญญานะคะของตัวเองค่ะ ด้านการงานแล้วก็การเงินนะคะ Seven of Cups ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ ตัวคุณเองอาจจะมีเรื่องอะไรเข้ามาหลาย ๆ อย่างพร้อม ๆ กัน หรือว่ามีโอกาสหลากหลายเข้ามาพร้อมกันได้นะคะ ตัวของ Seven of Cups อะค่ะบ่งบอกว่างานของคุณเนี่ยมันเหมือนโปรเจกต์เยอะนะคะ แต่มันอาจจะยังมีความฟุ้ง มีความที่เราไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางไหนนะคะ Death ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าเดือนนี้มีโอกาสที่จะตัดจบบางโปรเจกต์บอกไป หรือบางคนถ้ามีธุรกิจหลายอัน อันไหนที่ไม่สร้างผลกำไรคุณเองอาจจะเลือกที่จะตัดจบไปนะคะ หรือมีการสิ้นสุดโปรเจกต์ต่างๆได้นะคะ ตัวของ Eight of Swords ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าคุณเองมีโอกาสนะชนะนะคะ แต่ความชนะของคุณเนี่ยมันมาจากสติปัญญา มาจากความรู้ความสามารถของคุณค่ะ The Hermit เป็นไพ่ตรงกลาง ลูกตาลมองว่าเดือนนี้คุณเองอาจจะต้องโฟกัสกลับมาใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะต้องทำงานคนเดียว หรือว่าค่อนข้างที่จะเหมือนกับโฟกัสที่ตัวเองให้มาก ความช่วยเหลือต่างๆเนี่ยมันอาจจะเหมือนคนอื่นอาจจะช่วยเหลือคุณไม่ได้ แต่คุณอาจจะใช้ความสามารถในตัวเอง แก้ไขทุกอย่างไปในทางที่ดีนะคะ Nine of Wands แล้วก็ Six of Swords ขึ้นมา ลูกตาลมองว่าคุณทำงานดีแล้วค่ะ คุณมีโอกาสที่จะทำงานของคุณอย่างเต็มที่ แต่บางทีคุณยังรู้สึกว่า เอ๊ะ มันดีพอแล้วหรือยัง ปัญหาอุปสรรคในวันนี้มันอาจจะยังอยู่นะ แต่ทุกอย่างกำลังค่อยๆคลี่คลายไปด้วยกาลเวลาค่ะ Queen of Swords ขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่าเดือนนี้คุณจะมีโอกาสในการที่ มีความเป็นผู้นำบางคนอาจจะมีโอกาสในการมีอำนาจมากขึ้นหรือนะคะบางคนอาจจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็มีโอกาสได้นะคะ The Chariot Queen of Swords แล้วก็ Queen of Wands ขึ้นมาเนี่ยตามมองว่ามันแก้ไขปัญหาได้ด้วยสติปัญญาความอดทนความพยายามนะคะมันเป็นเรื่องดีที่เรามีสติปัญญาอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะนะคะแต่มุมนึงที่ตาลอยากให้ระมัดระวังคือรักษา balance ของตัวเองเนาะตัวของ Queen of Swords เนี่ยอันข้อเสียเนี่ยความตัดสินใจเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรที่ดีนะชัดเจนตรงไปตรงมาหรือคำพูดก็อาจจะตรงมากนะคะแต่ในข้อเสียต้องระวังอาการเหวี่ยงวีนต้องการระวังเรื่องของการพูดเร็วเกินไปหรือว่าการที่เราพูดคำพูดของเราอาจจะไปบาดใจคนอื่นนะคะบางครั้งหลายๆคนนะคะเวลาที่เรารีบงานเนาะรีบทำงานต่างๆเนี่ยตันเองบางครั้งก็เป็นนะเหมือนกับว่าเราพยายามรีบแล้วมันทุกอย่างมัน speed มันดูเร็วอะค่ะมันเป็นไพ่ธาตุลมเนาะ บางครั้งสิ่งสำคัญนะคะกลับมาอยู่กับลมหายใจกลับมาตั้งสติบ้างบางครั้ง เราพูดเร็วๆเนี่ยคนอื่นอะเข้าใจว่าเราเอาแต่สั่งก็ได้นะตัวของ Queen of Wands ขึ้นมาแต่มองว่าคุณมี strategy ในการวางแผนในเรื่องของการงานของคุณค่ะแล้วก็ใบสรุปสุดท้ายของคุณเป็น Nine of Cups สุดท้ายอะค่ะคุณอาจจะเหนื่อยหน่อยเนาะแต่สุดท้ายมันบอกว่าผลลัพธ์มันอาจจะได้ออกมาถึง 80-90% เท่าที่คุณแบบทำมาแต่มองว่ามันหมายถึงว่าคุณแก้เกมได้อะไรที่มันเป็นเรื่องปัญหาคุณสามารถเคลียร์จบได้แต่คุณอาจจะต้องโฟกัสที่ตัวเองนิดนึงแล้วก็ระวังเรื่องอารมณ์ความเครียดวิตกกังวลค่อนข้างสูงในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินเนาะในมุมของการเงินเนี่ยตามมองว่าระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพนะคะหรือว่าปัญหาเรื่องการเงินถามว่ามันเคลียร์ได้ไหมเคลียร์ได้แต่มันต้องใช้เวลาขอให้คุณตัดสินใจใช้ความรู้อะค่ะมาความรู้ทางการเงินเนี่ยมาบริหารจัดการเรื่องของการเงินได้นะคะแล้วก็ Nine of Cups ขึ้นมาค่ะเดือนนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายเรื่องของการปาร์ตี้เลี้ยงสังสรรค์หรือว่าการใช้เงินไปกับครอบครัวก็มีโอกาสได้ลักษณะนี้เนาะหรือบางคนอาจจะมีโอกาสในการเดินทางอยากให้ระวังเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องสุขภาพแล้วก็เรื่องของพวกรถราต่างๆเนาะหรือว่าเรื่อง ตามมองว่ามันเหมือนกับการขาดโฟกัสมาก่อนหน้าเนี่ยมันทำให้การเงินของคุณเละเทะแต่ว่าเดือนนี้คุณอาจจะกลับมาจัดระเบียบให้มันดีขึ้นแต่ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาในการแก้ไขก็ใช้เวลากับตรงนี้นิดนึงนะคะสำหรับเรื่องการเงินค่ะ ในมุมของการเรียนค่ะ Seven of Cups ขึ้นมาบ่งบอกว่าช่วงของการเรียนที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะขาดการโฟกัสไปหรือไม่ได้เรียง priority ในเรื่องของการเรียนเนาะการโฟกัสในเรื่องของความเรียนการเรียนค่อนข้างน้อยนะคะ Death ขึ้นมาเนี่ยบางคนต้องระวังเรื่องของการไม่สบายระหว่างสอบหรือว่า ในอีกมุมหนึ่งค่ะโปรเจกต์ต่างๆอาจจะจบลงได้นะคะเดือนนี้อาจจะต้องโฟกัสที่ตัวเองกลับมาทบทวนนะคะปรึกษาอาจารย์นะคะแล้วก็อ่านหนังสือเงียบๆนะคะอันนี้แนะนำว่าเหมือนกับกลับมาโฟกัสที่ตัวเองอันนี้ไม่เหมาะสำหรับการที่แบบไป ติวกับเพื่อนนะอันนี้เหมาะสำหรับการที่กลับมาโฟกัสอ่านที่ด้วยตัวเองถ้าจะปรึกษาให้ปรึกษาผู้ใหญ่นะคะจะดีกว่าในเรื่องของการเรียนอ่ะเดือนนี้จริงๆก็มีโอกาสในการ
ในเรื่อง
ประสบความสำเร็จได้นะคะ Eight of Swords นะคะ Queen of Swords The Chariot Queen of Wands บ่งบอกว่าเราจะมีการวางแผนในเรื่องของการเรียนค่อนข้างดีแต่พี่ตามมองว่า เราเองอาจจะเครียดค่ะ แล้วก็วิตกกังวล ก็ค่อยๆเรียง priority เนาะ สุดท้ายแล้วคะแนนออกมาจะค่อนข้างดี 80-90% แต่ถามว่าเราทำได้ดีกว่านี้ได้ไหม ถ้าเรามุ่งมั่นตั้งใจโอกาสที่ดีขึ้นนะคะ มันได้นะคะ แต่อยากให้บริหารจัดการเรื่องของเวลาให้ดี เพราะบางครั้งค่ะ เราหักโหมมากเกินไป ไม่สบายวันสอบเนี้ย มันก็จะไม่ดีสำหรับตัวเอง ถ้าในมุมมองพี่ตาล พี่ตาลมองว่าพยายาม balance และเรียงลำดับความสำคัญนะคะ แล้วก็วางแผนในการเตรียมตัวสอบให้ดี ก็จะมีโอกาสที่ได้คะแนนดีขึ้นได้สำหรับน้องๆชาวราศีตุลค่ะ ในด้านความรักค่ะ คนโสดชาวราศีตุลเดือนนี้เหมือนกับคุณเองอาจจะมี choice เข้ามาเยอะ หรือว่ายังไม่แน่ใจในทิศทางของตัวเองเนาะ บางคนเนี่ยอาจจะต้องการที่จะตัดจบเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มันเป็น toxic หรือว่าอะไรที่ไม่ใช่เนี่ยมันก็เหมือนจะออกไปจากชีวิตเราค่ะ ในส่วนของเดทขึ้นมาเนี่ยมันบ่งบอกว่าเราจะตัดจบกับคนที่ไม่ใช่เนาะ แต่มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราอะค่ะก้าวไปสู่ในเรื่องที่ดีๆเกิดขึ้นได้นะคะ เดือนนี้อาจจะเป็นภาวะแห่งการที่ถ้า มันมีความระแวงสงสัยในตัวเองอะค่ะ แล้วก็ต้องการ move on อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเนาะ แต่รู้สึกว่าคุณเองอะอาจจะไม่ได้ตัดจบทุกอย่างได้ในทันทีอะค่ะ แต่ทุกอย่างอะมันมีความรู้สึกถึงการที่เหงาแหละ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเครียดวิตกกังวล แต่ว่าถึงเวลาเนี้ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะกลับมาโฟกัสที่ตัวเองมากขึ้น แล้วก็พยายาม move on ออกจากเรื่องเดิมๆอะนะคะ คือคนที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนเนี่ย คือเดือนนี้อาจจะมีโอกาสในการตัดจบใครบางคนออกไปนะคะ Queen of Swords Queen of Wands แล้วก็ The Chariot ขึ้นมา แต่มองว่าคุณเองอาจจะมีภาวะที่มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มีความชัดเจนในตัวเองมากขึ้นค่ะสำหรับคนโสด แล้วก็พร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปได้นะ แต่ตัวคุณเหมือนกลับมาโฟกัสที่ตัวเองอยู่ ใบสรุปของคุณเป็น Nine of Cups เนี่ย แต่มองว่าเดือนนี้จริงๆคุณก็มีเสน่ห์ ถ้าถามว่ามีโอกาสมีคนเข้ามาไหม มีโอกาสที่จะเป็นคนราศีกรกฎธาตุน้ำเนาะ กรกฎมีนพิจิก หรือว่าจะเป็น ชาวราศีกันก็มีโอกาสนะคะ แต่ว่าตัวคุณเองรู้สึกว่าอาจจะเหมือนปล่อยชิลก่อน หรือว่าไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินมากกว่านะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณเองอาจจะยังไม่พร้อมในการ commitment เหมือนขออยู่โสดๆสวยๆไปก่อนละกันเนาะ ด้านคนมีคู่นะคะ ชาวราศีตุลนะคะ เดือนนี้ค่ะสำหรับคนมีคู่คุณเองอาจจะกลับรู้สึกเหงานะคะ บางคนเนี่ยก่อนหน้านี้แฟนคุณอาจจะทำตัวอะไรแปลกๆ สร้างความระแวง สร้างความเครียดวิตกกังวลให้กับคุณได้นะคะ The Chariot ขึ้นมาเนี่ยความรักมันเป็นอะไรที่ต้องฝ่าฟันนะคะ ถ้าคุณมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนไปด้วยกันเนี่ย แต่มองว่าขอให้พยายามจับมือประคับประคองให้มันผ่านกันไปให้ได้นะคะ ตัวของ Queen of Swords ขึ้นมาเนี่ยต้องระวังภาวะในการเหวี่ยงวีนนะคะ ทะเลาะกันได้ง่าย หรือว่าคำพูดปากเสียงต่างๆเนี่ย การใช้คำพูดการสื่อสารนะคะ เราเหมือนจะไปควบคุม control คนของเราค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นพยายามปรับวิธีการสื่อสารให้นุ่มนวลมากขึ้นค่ะ เดทขึ้นมาเนี่ยคงต้องขออนุญาตอ่านตามหน้าไพ่เนาะว่า บางคู่อาจจะมีโอกาสในการตัดจบกันนะคะ ความสัมพันธ์บางคู่เนี่ยอาจจะถึงเวลาที่มันหมดเวลาแล้วค่ะ ความสัมพันธ์ที่มันเหมือนกับไม่ชัดเจน หรือว่าทำให้เราเหนื่อยเป็น toxic relationship ต่างๆค่ะ คุณจะเลือกที่จะตัดจบนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นอารมณ์ที่กลับไปเคลียร์เรื่องความสัมพันธ์กันได้ค่ะ Queen of Wands ขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่าคุณเองเป็นคนที่ควบคุม control มี strategy ในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์ของคุณ ตาลมองว่าคุณเป็นคนที่ควบคุมเกมในเกมนี้ค่ะ Six of Swords ขึ้นมา ตาลมองว่าปัญหาอุปสรรคในความรักมันยังมีอยู่ แต่ว่าตัวคุณเองอะค่ะ จะประคับประคองความสัมพันธ์ไปก็ได้ มันขึ้นอยู่กับการที่เราเลือกถ้าเราเลือกตัดจบปัญหา แล้วเรารักกันมากพอค่ะ ค่อยๆเคลียร์ ค่อยๆใช้ความสัมพันธ์ไปในทางที่ดี มันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง นะครับขึ้นมาเป็นใบสรุปอะค่ะ ลูกตาลมองว่าความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ถ้าคุณยังรักกันมากพอ คุณจะโปรยเสน่ห์ให้กัน แล้วก็มีโอกาสกลับมาดีกันได้ในที่สุด แต่ว่าตาลมองว่าถ้าใครที่เป็น toxic relationship อะค่ะ คุณก็มีโอกาสตัดจบ เพราะว่าคุณเองอาจจะมี target ใหม่ก็ได้นะคะ สำหรับคนราศีตุลค่ะ ด้านสุขภาพนะคะ เดือนนี้ชาวราศีตุลต้องระมัดระวังเรื่องของความเครียด ความวิตกกังวลนะคะ การไม่สบายระหว่างในเรื่องของการเดินทางนะคะ หรือนะคะ เรื่องของอุบัติเหตุ เรื่องของโรคระบาดต่างๆนะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพเป็นพิเศษเลยค่ะ สำหรับเดือนนี้นะคะ ในส่วนของการทำบุญเดือนนี้แนะนำเป็นการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของคนตายเนาะ จะเป็นการทำบุญโลงศพ การทำบุญเรื่องของโรงพยาบาลต่างๆ การเจ็บป่วยต่างๆเนี่ยก็ถือว่าจะเป็นอะไรที่ดีนะคะ การทำบุญเรื่องของสติปัญญาความรู้ต่างๆนะคะ ก็จะเป็นการเสริมบุญให้กับคุณได้ ได้ทั้งการที่แชร์ธรรมทานนะคะ สวดมนต์ หรือว่าจะเป็นการมอบทุนการศึกษาให้เด็กๆ ก็จะเป็นอะไรที่เสริมบุญให้กับคุณได้ค่ะ แต่อย่างที่บอกแล้วนะคะว่าการทำบุญจริงๆแล้วทำบุญเท่าไหร่ ทำบุญที่ไหน ทำบุญอย่างไรเนี่ยมันได้หมดเลยค่ะ ขอให้เราทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลย และอย่าลืมที่จะทำบุญกับพ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูคุณมาด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ลูกตาลอยากให้ทุกคนค่ะเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดี ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สินเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ